สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบรถเข้าใหม่กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมีรถ Toyota Vios ค่ะ ตัว 1.5e ปี 2014 มานำเสนอนะคะ คันนี้เป็นสีขาวค่ะ และที่สำคัญนะคะ รถเดิมๆเลยค่ะ จากโรงงานเลยนะคะ สภาพรถนะคะดูจากภายนอกเนี่ยก็คือโอเคเลยค่ะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ คันนี้นะคะมีกันสาดข้างมาให้คุณลูกค้าเพียบพร้อมเลยค่ะ ไว้ใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นล้อแม็กมาให้เดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ สีขาวนะคะเป็นสีที่ค่อนข้างจะดูแลง่ายค่ะ แล้วก็ดูโดดเด่นด้วยนะคะ ดูสปอร์ตค่ะ ไม่ซ้ำใครด้วยนะคะ และคันนี้นะคะเป็นรุ่น E จะมีโลโก้อยู่ด้านหลังค่ะ นี่เลยค่ะ Vios ตัว E นะคะ คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 325,000 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูด้านห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายก่อนนะคะ ดูความกว้างก่อนค่ะ คันนี้นะคะห้องสัมภาระท้ายเนี่ยถือว่าเก็บของได้ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวค่ะสำหรับเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะ คันนี้ยืนหนึ่งความประหยัดน้ำมันค่ะ Toyota Vios นะคะ รุ่นขายดีเลยทีเดียวเชียวนะคะเดี๋ยวมาดูภายในกันก่อนนะคะ ขออนุญาตเดินย้อนกลับมานิดนึงนะคะ ตัว E เนี่ยเป็นรุ่นกลางค่ะ เป็นระบบไฟฟ้านะคะ กระจกมองข้างเนี่ยพับเก็บไฟปรับไฟฟ้านะคะ ปรับไฟฟ้าให้พร้อมเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้นะคะ ถุงลมคู่หน้าค่ะ แล้วก็ระบบเบรก ABS มาให้พร้อมเลยนะคะ นี่เลยค่ะ สามารถเสียบสาย USB ก็ยังได้เลยค่ะ เวลาเครื่องเสียงต่างๆนะคะแล้วก็เป็นระบบเกียร์ออโต้แบบเกจไทยฟันปลานะคะ ใช้งานง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูเบาะนะคะ เบาะเนี่ยถือว่าสภาพยังใหม่มากๆนะคะ ดูจากในกล้องนะคะ ของจริงก็ใหม่มากเหมือนกันค่ะ นี่เลย ถุงพลาสติกยังมีอยู่เลยค่ะคุณลูกค้าใหม่มากนะคะ แล้วก็ในส่วนของบุผนังหลังคารถนะคะ ก็สะอาดสะอ้านเลยค่ะ คันนี้เลขไมล์ 125,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นค่ะคุณลูกค้า คือถือว่าใช้งานน้อยมากนะคะสำหรับปี 2014 สภาพยังใหม่มากๆค่ะ ในส่วนของเบาะที่นั่งด้านหลังค่ะ ก็กว้างนะคะ กว้างมากๆเลยแหละ เหมาะสำหรับใช้เป็นรถครอบครัวนะคะ หรือใช้ส่วนตัวก็ยังได้เลยค่ะ พร้อมด้วยที่เก็บแก้วน้ำด้วยนะ นี่สะดวกสบายมากๆ คันนี้นะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนประมาณ 5,000 ไม่เกิน 5,000 กลางๆนะคะ ผ่อนสบายๆ คุณลูกค้ามีรายได้ประมาณ 11,000 ก็สามารถออกรถคันนี้ได้เลยค่ะ เหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถใช้งานคันแรกก็ได้นะคะ นี่เลย เดี๋ยวให้ดูรอบๆทางฝั่งนี้บ้างนะคะ ถือกล้องเร็วไปไหมคะ <laughs> นี่เลยค่ะ เป็นตัว E นะคะ ขออนุญาตย้ำรุ่นอีกครั้งหนึ่งค่ะ Toyota Vios ตัว 1.5 E ปี 2014 ค่ะ ราคาอยู่ที่ 325,000 บาทนะคะ หากคุณลูกค้ากำลังแบบดูคลิปแล้วกำลังมองหารถนะคะ นอกจากรุ่นนี้แล้วนะคะ เรามีรถอีกหลากหลายรุ่นเลยค่ะ ยังไงก็สามารถทักเข้ามาได้นะคะ สำหรับวันนี้ขออนุญาตรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ